ยินดีต้อนรับเข้าสู่แซนดี้พาดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที พี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็คงจะต้องฝากถึงใครบางคนอีกแล้ว ก็ออกมาดิ้นทำไมล่ะคะ ฉันก็พูดความจริงให้คุณฟังหมด มันไม่ดีหรอ นะ เอาพาสปอร์ตมาให้ดู จะได้ไม่ต้องไป เขาเรียกอะไรอ่ะ ไปงมเข็มในมหาสมุทรไง แต่กลับเป็นว่าเราน่ะท้าทายอีก ก็ขึ้นหัวข้อบอกจะรอนะ แล้วจะให้พูดยังไงเราก็จะรออ่ะ คือเป็นคนตรงนะคะ คิดยังไงพูดแบบนั้นนะคะ ถ้าไม่งั้นคงไม่เห็นว่าคลิปที่มาตอบคุณหัวปลาไหลเนี่ยอ่าเห็นไหมว่าคุณยังรู้สึกเลยว่าตัวของอ่านางผีแก่เนี่ยนะ ว่าทำไมพูดออกมาหมด ให้เขารู้หมด นี่แหละก็คนตรงนะ พูดยังไงพูดอย่างนั้นเลยนะ ก็บอกจะรอนะ ก็จริงอ่ะ ถ้าจะไม่งั้นจะให้พูดยังไงล่ะคะ บางคนบอกว่าท้าทาย แต่ไม่ใช่คุณหัวปลาไหลนะว่าท้าทายมันมีอีกคนหนึ่งเดี๋ยวท้าทาย เดี๋ยวเราไปพูดถึงเป็นคนตรงนะคะอ่ารู้ยังไงเห็นยังไงก็ออกมาทำแบบนั้นนะที่คุณเห็นว่าอ่าฉันออกมาท้าทายโน่นนี่นั่นนะอ่าเป็นเพราะว่าอ่าไปอะไรนะ ไปงมงายหัวปักหัวปามรักอ่าจำเลยหรืออะไรอย่างง้นอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะที่เป็นแบบนี้นะอ่าเพราะว่าเราอยู่ดูมาตั้งแต่ต้น เรารู้เราเห็นอะไรอะไรตรงไหนเป็นยังไงนะฮะก็คุณบอกเองว่าผมไม่รู้จักผู้หญิงผีแก่คนนี้นะแล้วทำไมมาว่าอะไรผม ก็เพราะว่าคุณบอกว่าคุณไม่รู้จักไง ฉันก็บอกรายละเอียดว่า ฉันอยู่เมืองไทย พ่อแม่ฉันเป็นยังไง ฉันพี่น้องตรงไหนอะไรเป็นยังไง มันไม่ดีอีกเหรอนะ ก็หาบอกว่ามาท้าทาย ความจริงกฎหมายอ่ะ ใช่กฎหมายอ่ะ ฉันอาจจะไม่เก่งเท่าคุณ เพราะคุณเป็นทนาย อันนั้นคือการันตีว่าตัวคุณต้องรู้กฎหมายใช่ไหมคำว่าทนายเนี่ยนะ เพราะฉันไม่มีคำว่าทนายไงนะ แต่ฉันก็พอรู้กฎหมายของเมืองไทยนะว่าถ้าคนอยู่ต่างประเทศ เออไม่ต้องไปดูอะไรไกลมาก เพิ่งผ่านมาหยกหยกผ่านมาแบบสดๆร้อนๆนะ น้องที่อยู่ฮ่องกงนะ จะกลับเมืองไทยจะกลับได้ยังไงนะ ก็รู้นะว่าถ้าคุณดำเนินการแจ้งความฉัน พอไปถึงตมไม่ว่าฉันจะเป็นคนถือหรือไม่ว่าฉันจะเป็นคนยังไงกฎหมายเมืองเมืองไทยไปข้ามชาติไม่ได้ แต่คุณรอกลับมาเมืองไทยสิ คุณโดนแน่นอนอะไรทำนองนั้นนะ ที่เอาหนังสือเดินทางมาให้ดู เพราะว่าอยากจะบอกว่าไม่ใช่มาบอกว่าอย่าอวดเก่งนักเลยนะมึงสือหนังสือเดินทางแล้วมึงจะเข้ามาไทยมึงไม่โดนหรอไม่ไม่ได้จะไม่ได้หมายความว่าเอาหนังสือเดินทางมาให้ดูแล้วจะเป็นแบบนั้น เอามาให้ดูเพื่อรู้ให้รู้ว่านะ อยู่เมืองนอกน่ะ คุณจะมาทำอะไรอยู่เกี่ยวกับเมืองนอกนั้นไม่ได้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วแต่กลับมาเมืองไทย คุณจะรู้เหรอว่าหนังสือ ที่ฉันเอาให้คุณดูนะชื่ออะไร ชื่อมันไปตรงกับเมืองไทยไหมฮะฉันมาอยู่ต่างประเทศตั้งกี่กี่สิบปี ชื่อฉันชื่ออะไร ฉันยังจำไม่ได้แล้ว ชื่อฉันสมัยอยู่เมืองไทยอะเขาเขาลง list list แดง list ดำอะไรก็ได้ที่ตมใช่ไหม คุณลงชื่อในทะเบียนราษฎร์ชื่ออะไร แต่หนังสือเดินทางฉัน ชื่ออะไร นะ คุณอันนี้คือจะบอกให้คุณรู้นะ เพื่อมันจะได้ไม่เสียแรงและไม่เสียเวลาและไม่เสียเงิน ไม่ใช่ประอวดเก่ง อะไรก็ท้าทายท้าทาย ไม่กล้าค่ะ ไม่กล้าท้าทายนะ กฎหมายนะฮะฉันเป็นคนที่ถือกฎหมายเคร่งนะ ผิดก็คือผิด ถูกก็คือถูกนะ แต่ถ้าฉันคิด ถ้าคุณคิดว่าฉันไปใส่ร้าย ใส่ความคุณนะ มันผิดกฎหมายคุณก็จัดการเลย แต่ที่ฉันพูดนั้นมันคือความจริง แค่ไม่มีหลักฐานยืนยัน นั่นก็เลยเป็นการที่ว่าฉันไปหมิ่นประมาทคุณใช่ไหม การที่เราจะไปว่าใครคนใดคนหนึ่ง เขาทำแบบนั้นจริงหรือไม่ ก็เราต้องมีหลักฐาน ถ้าไม่มีหลักฐานถึงเขาคนนั้นจะทำจริง เราก็ไปใส่ร้ายใส่ความเขา ฉันรู้ และไม่ไม่ไม่ต้องบอกว่าโอ้อยู่เมืองนอกเอ่อรู้รู้ทำเป็นอวดรู้กฎหมายเอ่อว่าเอ่อถ้ามีการมีเอ่อคดีอาญาอะไรที่เมืองไทย จะจัดการคุณไม่ได้ ใช่กฎหมายเมืองไทยข้ามไปถึงประเทศนอกไม่ได้หรอก นอกจากมันจะรุนแรงถึงขนาดต้องแบบ ล่าล่า ล่าข้ามชาติ เออ ถึงจะได้ถึงจะขอความร่วมมือจากกงศูนย์ถึงจะขอความร่วมมือจากตำรวจนานาชาติ เออ อันนี้ก็ได้มันมันต้องดูด้วยไง มันทำได้นะ กฎหมายเมืองไทยถ้าจะขอความร่วมมือจากต่างชาติอ่ะมันต้องคดีรุนแรง คดีถึงขนาดแบบโอ้โหแบบล้างผลาญหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้อันนี้ฉันก็ไม่เก่งไม่เก่งกฎหมาย ฉันเป็นคนตรง ฉันรู้แบบไหนฉันก็พูดแบบนั้นนะแต่แต่การที่ฉันพูดตรงนั่นไม่ใช่การท้าทายไม่ฉันก็แค่ที่ที่ฉันโพสต์หนังสือเดินทางให้คุณดูอ่ะไม่ใช่เอามาท้าทายว่าโอ้อยู่ต่างประเทศงั้นงั้นมึงก็อย่ากลับเมืองไทยเลยมึงไปตายเมืองไทยเลยฉันจะกลับพรุ่งนี้ก็ได้เพราะอะไรเพราะชื่อในหนังสือเดินทางมันไม่ใช่ชื่อในไทยนะ ก็จะบอกให้คุณรู้ก็แค่นี้นะ นี่ก็โหพูดแบบหมดกึ๋นเลยนะ ให้คุณรู้หมดกึ๋นเลยนะเหมือนกันคุณบอกว่าอ่าใช่อ่ามันมีช่องหนึ่งบอกว่า คุณไปว่าให้ทนายคนนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น คุณผิดคุณผิดเต็มที่เต็มประดาอะไรก็แล้วแต่ การที่ฉันไปพูดถึงคุณหลายคลิปหลายเยอะมากนะอ่าคนคนนั้นที่เคยบวชหรือเป็นจะเป็นฤาษีหรือจะเป็นอะไรก็ไม่แน่ใจจะเป็นพระหรือเป็นฤาษีหรือจะเป็นคนธรรมดาไม่แน่ใจอะไรนะ พูดถึงทนายไอ้อะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายเอ่อถ้าเขาจะอะไรนะ มันมีหลายกรรมหลายวาระโอ้โหคุณเก่งกฎหมายใช่ไหมเพราะว่าคุณเดินเยอะ คุณอยู่ในเวทีนี้มานาน ก่อนที่จะเข้ามาสี่กอด้วยซ้ำไป ไอ้คุณคุณหมาอะไรมันด่างๆลายๆอะไรก็ไม่รู้น่ะ ตัวนั้นน่ะนะมันมันด่างลายนะ คุณน่ะเก่งกฎหมายก็เพราะสิ่งแวดล้อมมันรัดตัวคุณ คุณโดนคดีมาเยอะ คุณเลยต้องรู้กฎหมายบ้างแหละ คุณบอกว่าอุ้ยทำคลิปว่าเขาเยอะแยะมากมาย ใส่ร้ายใส่ความเขาหลายกรรมหลายวาระหลายอกก็แล้วแต่คุณเถอะมาหัวปลาไหลก่อนยังไม่จบอ่ะอย่าเพิ่งข้ามไปไอหมาตัวลายๆก็แล้วกันนะการที่คุณบอกว่าเราไปเชื่อลัทธิใดลัทธิหนึ่งนะมันก็คือการใส่ความหรือเปล่านะว่าเขาเป็นลัทธิงูผีเขาเป็นโน่นเป็นนี่คือการใส่ความหรือเปล่านะอันที่บอกว่าลัทธิเนี่ยหลอกลวงเงิน เอฟ ซี โน่นนี่นั่น คุณมีหลักฐานอะไรนี่คือการใส่ร้ายไหมคุณเองก็ใส่ร้ายใส่ความคนอื่นแล้วจะไปพูดได้ยังไงว่าอีแก่อีผีแก่ตัวเนี้ยนะมันไปใส่ร้ายคุณเราอยู่ตรงนี้เราเห็นตรงนี้มาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วนะคุณเดินเข้ามายังไงคุณก้าวเข้ามายังไงในสี่กอเราเห็นหมดในเมื่อคุณบอกว่าฉันใส่ร้ายใส่ความคุณฉันหมิ่นคุณอย่างง้นอย่างนี้แล้วคุณล่ะคุณไม่ได้ไปใส่ร้ายใส่ความเหรอนะแค่คุณไม่ได้ระบุชื่อเองว่านั่นเป็นงูผีนั่นคือจำปาดงคุณใช้อะไรคุณใช้อ่าในนาอัปมงคลเห็นไหมอันนี้ก็คือใส่ร้ายใส่ความตรงนั้นมงคลหรือไม่มงคลคุณก็ไปดูเอาเองว่าคุณใส่ร้ายใส่ความไหมอัปมงคลหมายความว่ายังไงหมายความว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมคุณไปใส่ร้ายว่าสิ่งที่ตรงนั้นที่จำปาดงนั้นอ่ะ เป็นที่ไม่ดีนะเป็นสิ่งไม่ดีนั่นคือการใส่ร้ายไหมแล้วคุณจะมาดิ้นอะไรในเมื่อผีผีแซนด์วิชหรือผีอีแก่คนเนี้ยมันไปพูด พูดถึงคุณในอดีตหรือในอะไรก็แล้วแต่ในพฤติกรรมของคุณนะมันอาจจะจริงแต่ยังไม่มีใครรู้มันอาจจะจริงแต่มันไม่มีหลักฐานนั่นก็คือ อีผีแก่ใส่ร้ายคุณนั่นใช่แล้ว เพราะว่าถึงคุณจะทำจริงไม่ทำจริงเราไม่มีหลักฐานนั่นคืออีผีแก่ใส่ร้ายคุณละใช่คุณดำเนินคดีไปเลยเพราะเราไม่มีหลักฐานแต่คุณรู้อยู่แก่ใจว่าคุณได้ทำหรือไม่เราอยู่ตรงนี้ดูคุณตั้งแต่ดูคุณก้าวแรกเข้ามาสี่กอทำไมเราจะไม่รู้สิ่งที่เราพูดนั้นไม่ต้องมันไปจี้ใจคุณเพราะคุณรู้ดีนี่ไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องกฎหมายไม่ต้องมาโอ้โอ๊ยทำไมอวดฉลาดอวดโง่นั่นนี่กฎหมายนะอันนี้คือเป็นคนที่ตรงเห็นอะไรก็พูดแบบนั้นการที่คุณบอกว่าตรงนั้นเป็นเมืองอัปมงคลแล้วตรงนั้นเป็นลัทธิอะไรสักอย่างหนึ่งคือการใส่ร้ายทั้งนั้นเลยเพราะมันไม่เป็นแบบนั้นฉันถึงได้ถามคุณเมื่อวานว่าคุณเอาอะไรมามามายืนยันว่าตรงนั้นมันเป็นลัทธิเพราะเขาทำพิธีอะไรผิดแปลกไปจากที่อื่นเหรอที่เขามีพญานาคก็ไม่นะแล้วทำไมที่อื่นไม่ใช่ลัทธิล่ะทำไมตรงนั้นเป็นลัทธิล่ะแล้วก็ที่บอกว่าอะไรนะเอ่อออกมา งมงายหัวปักหัวปั๊มแทบจะเลียดากอ่าอะไรนะจำเลยอย่างง้นอย่างนี้คุณรู้อ่าหรือยังถ้าวันหนึ่งคุณมีลูกแล้วลูกคุณตายแล้วอ่ามีคนไปอ่าอะไรนะงมงายกับจำเลยขนาดนั้นคุณจะรู้สึกยังไงเฮ้ยคุณอย่าลืมนะฉันเป็นคนตรงและก็ฉันอยู่กับตรงนี้ฉันดูอยู่ทั้งสองฝ่ายฉัน วิ่งเข้าไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้แต่ทำไมฉันเลือกที่จะเข้าไปอยู่ตรงข้างกับจำเลยล่ะเพราะอะไรเพราะการที่ผู้สูญเสียเสียลูกไปน่าสงสารนะคุณรู้ไหมนะคือเด็กอายุกำลังหัดพูดหัดจาเนี่ยนะ โขมันมันใจจะขาดเลยนะถ้าเราเป็นลูกเราเนี่ยนะ แล้วเราเราเห็นแม่ผู้สูญเสียเขาใจจะขาดแบบนั้นไหมอันนี้เราไม่ว่ากันความรู้สึกของใครของมันแต่เราเห็นว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่รักลูกเขาเหรออันนี้พอละแล้วคุณจะให้ฉันไปใจจะขาดแทนเขาได้ไงแล้วนะถ้าเป็นลูกฉันฉันถึงใจจะขาดฉันก็จะเกลียดไอ้คนที่มันทำลูกเราจริงๆมากถ้าถ้า คอละคังไม่เอกสระอาได้ก็จะจัดการเลยถึงถึงตัวฉันจะเข้าคุกก็ตยอมน่ะนะเพราะมึงทำลูกกูทำไมประมาณนี้นะแต่คุณคิดบ้างสิ ฉันอยู่ตรงนี้ฉันเห็นหมดไงทั้งสองฝั่งแล้วไม่คิดเหรอว่าทำไมอ่ะฉันก็สงสารผู้สูญเสียแต่ทำไมฉันไปยืนอยู่ข้างเออจำเลยวะเขาทำเด็กนะมึงเฮ้ยอะไรทำนองนี้ไปคิดดูแล้วไม่ใช่แค่ฉันคนเดียวด้วยเพราะเขาเห็นอะไรหลายอย่างว่ามันไม่ใช่เขาทำนะถึงศาลจะพิพากษาออกมาแล้วคุณรู้อะไรไหมคำว่าไม่พูดอะไรเยอะดีกว่านะความเชื่อของเราอ่ะเพราะเราติดตามมาตั้งแต่ต้นว่าคนนี้เขาไม่สามารถทำเด็กได้คนนี้เขาเวลาไม่พอที่จะทำเด็กได้นะอันนี้ไม่เกี่ยวกับศาลพิพากษานะพิพากษาเขาน้อมรับไปนะเขาปิดวาจาของเขานะถ้าจะเกิดอะไรมาตรงไหนก็มาเป็นหาเจ้าของช่องนะแล้วไม่ได้หมิ่นประมาทศาลด้วยเรามีความเชื่อของเราเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราติดตามติดเกาะติดแจติดแจติดแจติดทุกวินาทีอยู่ตรงนั้นเราถึงได้รู้ว่า คือแหมเรามีหัวสมองแยกแยะนี่นะฮะเราไม่ได้เด็กติดไม่ใช่คนปัญญาอ่อนที่อยู่มาตั้งแต่สามสี่เกือบจะสี่ปีเนี่ยแยกแยะไม่ออกเลยเหรออะไรเป็นอะไรอะนะเราแยกแยะออกเราถึงไปยืนข้างจำเลยก็เราไปต้องคิดมากเราไปคิดดูว่าใครบ้างที่มันไปอยู่เคียงข้างจำเลยอะใครบ้างที่มันไปอยู่ข้างคนผิดคนร้ายคนใจบาปใจซามอะมันไม่มีหรอกนะฉันเองเหมือนกันเกลียดมากเลยนะมึงทำผิดเหรอโอ้โหฉันเป็นคนรักเด็กมากนะนะจะบอกให้อ่าเพราะว่าอ่าไม่พูดอีกแล้วนะแต่ฉันรักเด็กมากฉันทนใครมาทำเด็กแบบนี้ฉันยังไปอยู่เข้าข้างจำเลยอีกเหรอก็คิดดูเอาเองก็แล้วกันนะ ฉันไม่ใช่หลงงมงายนะไม่ดูอีเหนียวอีเหนไปเข้าข้างเฉยเลยก็เพราะไปดูชัดเจนดูตั้งแต่สามสี่ปีแล้วถึงได้ไปยืนคุณต้องเข้าใจด้วยสินะคุณก็คิดไปทางคุณอีกทางหนึ่งเพราะคุณมีอคติ ฉันก็คิดของฉันไปอีกทางหนึ่งโดยที่ฉันพยายามที่จะดูทั้งสองฝั่งนะว่าอันไหนน่าสงสารกว่ากันจริงๆถ้าจำเลยเป็นคนทำเด็กจริงๆนะ แม่ผู้สูญเสีย ฉันจะเข้าไปแบบ ยืนเคียงข้างเหมือนทุกวันนี้เลยนะแต่อันนี้มันไม่ใช่ความน่าสงสารอันไหนฉันแบ่งแล้วว่าอันไหนมันน่าสงสารกว่ากัน ลูกคุณเสีย ฉันชั่งน้ำหนักแล้วถ้าไม่มีใครทำล่ะถ้าเด็กไปเองล่ะเราต้องหาต้นตอใช่ไหมว่าทำไมลูกคุณถึงหายแล้วเดินไปเองทำไม ทำไมอ่าคุณปล่อยปละละเลย ชีวิตประจำวันของคุณน่ะนะเราไม่ใช่มาดูแค่ตอนที่เป็นข่าวชีวิตประจำวันของคุณคุณให้พี่สาวเลี้ยงน้องจนน้องเรียกพี่สาวว่าแม่แล้วอ่ะแสดงว่าความเป็นแม่ของคุณน่ะเป็นอันดับรองของพี่สาวน้องอ่ะแสดงว่าคุณใช้เวลาอยู่กับลูกมากน้อยขนาดไหนแล้วลูกคุณหายอ่ะถ้าเป็นต่างประเทศนะรู้ไหมเขาต้องเอาผิดพ่อแม่ก่อนนะถ้าหาคนร้ายไม่ได้อ่ะนะถ้าไม่มีคนทำจริงๆอ่ะนั่นคือการปล่อยปละละเลยนะประมาทให้เด็กต้องเสียชีวิตนะนั่นคือข้อนี้ข้อหาเนี้ยมันน่าจะย้อนไปหาตัวครอบครัวเองแต่เราที่ฐานะที่ในพูดได้ในเต็มเต็มปากเพราะเราดูตั้งแต่ต้นเราใช้สมองแยกแยะอยู่ตลอดเวลาคือชอบอ่ะชอบแคะอ่ะนะแคะอันไหนจริงอันไหนปลอมแคะอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่ใครพูดตอแหลมากที่สุดใครพูดจริงบ้างนะเราดูจากข่าวดูจากตัวจริงดูจากสัมภาษณ์ดูจากขึ้นไลฟ์นะ นะอย่างสมมุติฝั่งโจทก์พูดจามีความตอแหลความจริงมากขนาดไหนฝั่งจำเลยพูดจามีความตอแหลความจริงมากขนาดไหนเราใช้อะไรมาวัดจากเวลาที่เราพิสูจน์อยู่เรายืนอยู่ตรงนี้ตรงกลางเรามองทั้งสองข้างเอ๊ะก็ไม่รู้อะไรที่ที่จะพูดให้เยอะแยะมากมายกับคุณมึงฟังอะเนาะก็ก็จะพยายามให้ให้ตัวให้รู้ว่าเราไม่ได้งมงายเลียดากขนาดนั้นจริงๆนะเราเรารู้อะว่าเวลาเรางมงายอะไรอะนะ เรารู้ตัวว่าเรางมงายอะไรหรือไม่งมงายอะไรนะเราแค่เห็น คนคนหนึ่งเหมือนมัดมือมัดเท้า ไม่มีทางชก เหมือนกันตอนนี้เขาพิพากษาออกมาแล้วก็ต้องน้อมรับว่าเหมือนมัดมือเขาแล้วอ่ะคุณจะไปชกอะไรเขาอีกใช่ไหมแต่พวกคุณไม่ใช่ไงชกชกชกด้วย การคำพูดการกระแนกกระแหนการโน่นนี่นั่นนี่คือการชกชกที่เขามัดมือเขามัดเท้าเขาด้วยอะไร ด้วยคำพิพากษาที่เขาน้อมรับไปแล้วนะแต่พวกคุณหยุดได้หรือยังหยุดไหมไม่หยุดก็คือการชกก็การซ้ำเติมนั่นแหละนะคนที่ไม่มีทางสู้เพราะว่าคำว่าคำพิพากษาศาลนั่นแหละคือเชือกที่มัดมือเขาไว้แล้วคุณไปชกเขาอีกล่ะเพราะอะไรเพราะอคติเหรอหรือเพราะยอดไลค์ยอดวิวหรือเพราะเงินไม่ทราบนะแค่ทนเห็นสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ฉันมาพูดในสิ่งเห็นไหมฉันจะพูดในสิ่งที่เขาพูดไม่ได้คือไม่ใช่เพราะฉันหลงงมงายหรือฉันไปรักเขาหลงเขาจนเปเงินหรือเลียดากไม่ใช่แต่ฉันทนเห็น ใครที่แบบกำลังแย่แล้วพวกคุณไปลุมอ่ะ ทั้งที่เขาผิดหรือไม่ผิดจริงเราเราต้องรออีกสองศาลนะถึงถึงอีกสองศาลจะพิพากษาออกมาเป็นยังไงอีผีแก่ตัวนี้ก็จะเอาเวลาระยะสามปีเกือบจะสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมาให้มาใส่ในหัวใจในความมั่นใจว่า ยังไงก็จะยืนอยู่ตรงนี้เพราะเวลาที่เราพิสูจน์อยู่ตรงเนี้ยดูอยู่ตรงเนี้ยว่าอะไรเป็นอะไรอยู่ตรงเนี้ยนะมันมากพอนะสามสี่ปีเนี่ยถ้าถ้าพูดถึงเป็นเด็กตอนนั้นกำลังเป็นเด็กที่กำลังเกิดมาตอนนี้มันสี่ขวบแล้วนะอย่าบอกให้นะคุณไปเที่ยวว่าคนอื่นว่าใส่ร้ายคุณโน่นนี่นั่นคุณก็ไปใส่ร้ายเขาเหมือนกันใส่ร้ายโดยการที่มันคืออะไรคุณบอกว่ากฎหมายอย่างโน้นอย่างนี้นะ คุณน่ะก็ทำตามคุณก็นอกกฎหมายเหมือนกันนะโดยการที่คุณหมิ่นประมาทคุณคุณหรือคุณบอกพูดว่าเมืองอัปมงคลเนี่ยกินกับ เอฟ ซี หากินกับความเชื่องมงายแบบเนี้ย มันทั้งประมาทมันทั้งใส่ร้ายนะ แค่คุณพูดเมืองอัปมันไม่เป็นที่ไหนเท่านั้นแต่คนรู้กันหมดแล้วว่าคุณกำลังใส่ร้ายใครอยู่ใช่ไหม แค่แค่ยอมรับว่ามันคือการใส่ร้ายหรือการประมาทใช่ไหม คุณต้องตอบว่าใช่อยู่แล้ว แต่คุณแค่ไม่ได้ระบุว่ามันเป็นตรงไหนแต่นั่นก็คือการกระทำผิดแล้วไงคุณก็ผิดแล้วอ่ะคือมันไม่ได้ผิดตามกฎหมายแต่มันผิดในใจของแต่ละหัวสมองของแต่ละคนแล้วอ่ะว่านั่นมันคือการหมิ่นประมาทมันคือการใส่ร้ายเพราะคุณยืนยันไม่ได้ว่าเขาได้เป็นอย่างนั้นจริงไหมอย่างที่ฉันอย่างที่อีผีแก่คนนี้ด่าคุณไง ว่าคุณเป็นอย่างนั้นคุณเป็นอย่างนี้ถึงคุณจะเป็นจริง ถ้าไม่มีหลักฐานนั่นก็คืออีผีแก่ใส่ร้ายคุณมันใช่แล้วอ่ะนะใช่ไหมแล้วมาพูดถึงหมาอีกตัวหนึ่งนะที่เขาเรียกกันว่าหมาด่างหมาลายเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรคุณคุณมาเสือกอะไรของฉันฉันจะทำคอนเทนต์หาเงินหรือไม่หาเงินฉันจะมีเงินหรือทำหาสูงหาแสงมันไปเกี่ยวอะไรกับคุณฮะ อีดอกบ้างนะอีช้างลากเย็ดมั่งล่ะนะถ้ากูเป็นอีดอกอ่ะมึงก็ไอคอวออายอะหน้านี่จะเหมือนผีไปทุกวันแล้วดูหน้าตินะเบาๆหน่อยอ่ะลูกอมอ่ะเบาๆหน่อยอ่ะดมอ่ะอีดอกนะอีดอกนี่หมายถึงผู้หญิงนะบ้านมึงไม่มีผู้หญิงเหรอเมียมึงก็อีดอกนะลูกมึงคนเล็กก็อีดอกแล้ววันหลังลูกมึงโตมาระวังนะช้างจะเย็ดลูกมึงแรงไม่แรงไม่รู้อ่ะมึงด่ากูก่อนนะไม่เกี่ยวอะไร มึงใช่ไอหัวปลาไหลเหรอนะดิ้นดิ้นดิ้นอะไรอยากจะมาเกาะเหรอ ทุเรศนะเอาไหมอยากมาหากูไหมกูจะออกตั๋วเครื่องบินให้แล้วมึงอย่ามาเปลี่ยนหัวทิศหัวเข็มมาเรียกกูว่าแม่มึงอีกคนนะตายหาเลยกูไม่เอานะเว้ยเฮ้ยที่เปเงินมึงได้มึงเรียกแม่หมดอะโอ้โหไม่เอากูไม่เอาเฮ้ยลูกแบบนี้กูไม่เอาเฮ้ยกูไม่ไม่ไม่อยากเป็นแม่ยกแม่แยกให้ใครแบบนี้เว้ยไม่เอาเออนะกูไปฟาดมึงเหรอกูไปนั่งด่ามึงเหรอมึงอีดอกทองอีลาอีช้างลากเย็ดอยู่นั่นน่ะฮะไอ้ควายฟังดูพูดสิไอ้อะไรนะ ไอ้ พอ กับตอเนี่ยทีพีเนี่ยเป็นญาติมึงเหรอเป็นพ่อมึงเหรอก็ดีกว่ามึงอะนะเพราะกูเป็นคน กูเห็นใจคนนะไม่ต้องถึงกับญาติหรอกนะไม่ใช่รู้ทั้งรู้ว่าเขาผิดหรือไม่ผิดไม่ใช่รู้ทั้งรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่กูเอาเงินอย่างเดียวนะเงินสามารถง้างปากกูได้ว่าตอนแรกไม่ผิดพอเงินเข้าปากแล้วมันผิดมันผิดอย่างนี้กูทำไม่ได้โว้ยแล้วมึงเบาหน่อยเบาได้เบานะไอไอไม่รู้จะพูดยังไงดูรูปลักษณ์สันฐานมึงเนี่ยนะมึงจะไปเป็นอะไรนะเกี่ยวกับการบ้านการเมืองเหรอโถ่ยโถ่เอ้ยคำพูดไอคนที่มึงมาพูดปกป้องเขาได้ไหมเขาบอกว่ากรรมคือมรดกตกทอดนะเนี่ยกรรมของมึงอะตกทอดไปหาลูกมึงดูลูกมึงของสองคนสิไม่ได้พูดถึงเด็กในทางที่เสียนะอันนี้พูดถึงพ่อที่ส่งทอดไปให้ลูก ดูลูกของคุณแต่ละคนสินะน่าสงสารขนาดไหนนะเขาตกสภาพแบบไหน นี่เพราะคุณทำผลกรรมของคุณที่ทำตกทอดไปให้ลูกคุณหยุดได้แล้วไม่งั้นลูกคุณมันจะแย่ไปกว่านี้อันนี้ไม่อยากอย่าบอกว่าฉันแรงนะเพราะคุณด่าฉันก่อนนะอีช้างลากเย็ดอีดอกทองนะดอกทองก็เมียคุณก็ดอกทองเหมือนกันเพราะเป็นผู้หญิงช้างลากเย็ดอ่ะนะงั้นเมียคุณก็โดนคุณคุณเป็นช้างเหรอมาอีหลอบเหมือนกันไอ้ที่เขาคิดว่าเราอยู่ข้างจำเลยเนี่ยเพราะหลงงมงายเพราะหลงโน่นหลงนี่จะไปหลงทำไมนะว่าหลงเนี่ยมันคือผู้หญิงหลงผู้ชายที่ได้กอดกันจูบกันมีอะไรกันนั่นถึงหลงฉันไม่ได้มีอะไรกับใครที่ไหนยังไงฉันไม่หลงและฉันก็ไม่ใช่คนโอนไวด้วยจะบอกให้ฉันไม่เคยโอนอะไรมากมายขนาดนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับมึงเลยเอากูไปด่าเฉยเอากูไปอีช้างลากเย็ดอีดอกทองนะนะรอให้ลูกมึงโดนช้างเย็ดก่อนเถอะ รู้ไหมคำที่มึงพูดถูกอยู่คำหนึ่งว่ากูเป็น เอฟ ซี จนไต่เต้ามามีช่องหารายด้งรายได้กูไม่เหมือนมึงนะกูไม่ทำ YouTube กูก็มีแดกหารายได้จาก YouTube หาแสงโน่นนี่นั่นเหรอขึ้นขึ้นวันละคลิปเนี่ยนะเพื่อให้อ่าเขาเรียกทำหน้าที่รับผิดชอบให้กับ YouTube อ่ะถ้าไม่ทำเลยอ่ะเขาเขาอุตส่าห์จ้างให้คุณเป็น partner แล้วอ่ะวันหนึ่งไม่ลงคลิปเลยเนี่ยดับนะคุณฉันอยากฉันอยากมีตัวตนใน YouTube ฉันไม่อยากมีใครดูไม่มีใครดูไม่สำคัญขอให้ทำการบ้านส่ง YouTube วันละคลิปก็พอคุณจะคิดว่าฉันหารายได้จาก YouTube ก็แล้วแต่คุณเอาเวลาไปดูลูกดูเมียก่อนนะบ้านจะไม่มีจะอยู่ตอนนี้ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วเนาะโอ้โหอุตส่าห์เขาจะให้บ้านอยู่ยังยังรักษาไม่ได้เลยเนาะนี่เนาะคือไปดูนะว่าคุณนะไอ ไม่รู้จะพูดยังไงพูดเพราะกับมึงแล้วนะไปงมงายไปหลงคนผิดไปจำเลยอย่างง้นอย่างนี้คุณไปอ่าเขาเรียกอะไรเข้าทำนองความเชื่อความศรัทธาอะไรมาโอ้โหว่าพวกเราเป็นควายไม่กินหญ้ามะไม่แยกแยะนะคุณรู้ไหม แค่เวลาหรือหลักสิ่งที่เราเห็นก็พิสูจน์ก็พิสูจน์ได้อะมันไม่ใช่พิสูจน์ได้มันเห็นได้อะว่าเราอะเข้าข้างคนผิดหรือคนถูกพวกคุณน่ะนะสลายไปทีละคนมีความเจริญไม่ต้องสลายอะมีความเจริญขึ้นไหม ไอไอหัวปลาไหลอะ หน้าที่การงานตำแหน่งดีมากเลยนะทุกคนอยากเป็นนะผู้รู้กฎหมายเนี่ยนะแต่มีความเจริญไหม มีบ้านมีรถโอ่อ่าหรูหราหรือมีอะไรแบบแบบคนที่เขาเป็นผู้รู้กฎหมายกันไหมเหมือนซอกต่อยมากอะตอนนี้ก็ไม่รู้ด้วยนะ ขึ้นละไลแต่ละไลอยู่แต่ในรถพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวผมหาที่จอดรถก่อนทำไมบ้านมันไลฟ์ไม่ได้แล้วหรอหรือกลัวเมียจะรู้สันดานนิสัยออกมาปลัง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  หรือแบบกำลังโกหกเมียอยู่ว่าผมไป เอ่อว่าความก่อนนะอ่านะว่าความก่อนเมียก็คิดว่าเงินที่ได้มาได้จากว่าความโหแบบเขาเรียกแบบอะไรนะภาคภูมิใจนะใครก็ภาคภูมิใจนะมีผัวเป็นผู้รู้กฎหมายไปว่าความได้เงินมาเป็นก้อนใหญ่ก้อนโตที่แท้ได้มาจาก YouTube ด่าเขาแปลบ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 อยู่ในรถอ่ะวันๆนี่นั่งในห้องอ่าในออฟฟิศอ่ะนะทำเอกสารปริ้นนั่นปริ้นนี่หาข้อมูลนั่นนี่เมียเห็นโอ้ผัวทำงานหนักแล้วก็ได้เงินด้วยไงเงินจาก YouTube มันเยอะอ่ะด่าคนเนี่ยนะเงินเข้ามาเดือนหนึ่งเป็นแสนแสนเนี่ยนะเมียก็คิดว่าผัวนี่ว่าความนี่เห็นไหมทำงานหนักอยู่ในห้องค้นหาแต่เอกสารโน่นนี่นั่นเห็นแล้วเห็นใจเหนื่อยเอาใจผัวนะโอ้เอาใจผัวเพราะว่าได้เงินเดือนมาเยอะไงว่าความเหนื่อยนะว่าความเหนื่อยนะที่แท้ไม่ใช่นะ ไปจอดรถด่าคนโน้นด่าคนนี้ได้เงินมาจากตรงนั้นนะอ่าแล้วก็ไปวุ่นวายอยู่ในออฟฟิศปิ้นนั้นปิ้นนี้ก็ปิ้นไปเรียกร้องไปฟ้องคนโน้นฟ้องคนนี้ด่าคนโน้นแกล้งคนนี้โน่นนี่นั่นนะได้เงินมาไงเมียก็นึกว่าโอ้โหทำเกี่ยวกับอ่าว่าความที่แท้ไม่ได้ปิ้นเอาเอ่อเอกสารข้อมูลจะไปฟ้องไอเรื่องเงินตรงนี้เอาจะไปฟ้องมันทำบุญวัดนี้ใช่หรือเปล่าวะเออกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาอ่าหมายเลขจะอืมจะทำยังไงร้องไปสำนักสงฆ์ดีวะเออเนี่ยวุ่นวายอยู่แต่เรื่องเกี่ยวกับ YouTube ทั้งนั้นเลยไม่ใช่ว่าความนะแต่เมียเห็นทำเกี่ยวกับแบบนี้หมดเลยไงก็คิดว่าเงินที่ได้มาว่าความภูมิใจผัวเก่งคงว่าความชนะแน่เลยอ่ะได้เงินมาเยอะมากเลยอ่ะนะฟังไว้ขอโทษขออภัยด้วยนะไม่ได้ใส่ร้ายใส่ความนะถ้าอีแก่อีผีแก่คนนี้พูดใส่ร้ายกูอีกแล้วพูดใส่ร้ายกูอีกแล้วก็เออนะก็แล้วแต่นะจะทำยังไงก็ทำเถอะนะเออตอนนี้จะ เอ่ออะไรนะเอ่อจะรอ บอกว่าจะรอนะก็ไม่ไม่ชอบอีกอ๋อหาว่าท้าทายอีกเอายังไงอะงั้นก็ให้คุณรอก็แล้วกันนะว่าเมื่อไหร่ฉันจะกลับไปไทยก็แล้วกันนะเออจะเอาเหมือนไอ้คนอีกตัวหนึ่งอะนะอ่าด่างๆลายๆอ่ะนะเอาไหมมาไหมจะออกตั๋วเครื่องบินให้มาหาฉันไหมเฮ้ยไม่ได้ท้าทายนะอย่าบอกไม่ได้ท้าทายจริงๆจะมาไหมล่ะนะแต่ไม่ไม่ไม่เอาอ่ะไม่กล้าให้มาหรอกเพราะว่าเดี๋ยวถ้าออกตั๋วเครื่องบินให้ไอ้ไอ้อีกตัวหนึ่งหรือมึงมาเกาะขาคิดว่ากูเป็นมหาเศรษฐีเกาะแน่นแจอีกไม่เอาโอ๊ยอยู่กับจำเลยนี่แหละเขาไม่ได้มาเกาะมาแคะมาอะไรฉันเลยฉันชอบให้ก็ให้ฉันไม่ให้ก็ไม่ให้แต่เอาที่จริงอ่ะฉันฉันไม่ได้หมดอะไรเกี่ยวกับอันนี้มากมายเลยทุกคนเข้าใจผิดแล้วนะโอนไวโอนไวนะโอ้ยฉันไม่ไม่เข้าข่ายนะอืมฉันไม่ได้โอนไวแบบนั้นฉันรักในความจริงนะความจริงที่ฉันเห็น ฉันเป็นคนฉันมีจิตใจยังเป็นมนุษย์อยู่ฉันเห็นอะไรที่มันเกินกว่าคำว่าเป็นมนุษย์อ่ะ คือฉันอยู่เมืองนอกนานฉันเห็นคนไทยทำกับคนไทยด้วยกันน่ะแทบจะไม่เหลือความเป็นคนน่ะเอาศักดิ์ศรีเอาอะไรเก่งแช่งชิงดีชิงเด่นไม่สนคือความสงสารมันหายไปไหนหมดในใจของแต่ละคนเนี่ยอย่าบอกนะว่าถ้าฉันมีลูกลูกฉันโดนแบบนั้นนะทำไมฉันไม่สงสารแม่ผู้เสียทำไมจะไม่สงสารนะแต่แค่ฉันสงสารใครมากกว่าฉันไปยืนอยู่ตรงนั้นแค่นั้นจะใช้คำว่าสงสารหมดไม่ได้นะฟังทางผู้สูญเสียฉันสงสารเห็นใจฟังคนนี้ฉันเห็นใจมากกว่าสงสารแล้วก็ย้อนมาหาไอ้ตัวด่างๆลายๆเหมือนกันนะจริงๆแล้วได้ยินมันมันออกมาแบบนี้คือโมโหมากเพราะอะไรเพราะอะไรอย่าอย่าบอกว่าเอ่อเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ไปถ่ายสายตามองมันเลยแต่มันออกมาอีอีอีดอกทองอีช้างลากเย็ดโน่นนี่นั่นอีนั่นอะไรนะเขาเป็นญาติมึงเหรออ่าพ่อกับตอเนี่ยนะเขาเป็นญาติมึงเหรอไงกฎหมายเมืองไทยอ่ะนะไม่ใช่ญาติจะไปช่วยจะไปโอบโอบอบโอบอ้อม จะไป ปกป้องไม่ได้เหรอฮะแหมขึ้นหัวข้อซะดีเลยฝากถึงคนไทยในต่างแดนเป็นที่เป็น เอฟ ซี ของเอ่อลุงพอป้าตอนะแรงไปไหมมึงไปดูตัวมึงก่อนแรงไปไหมฮะไปด่าเขาแบบนั้นทั้งที่เขาไม่ได้ไปด่าอะไรมึงเลยทั้งที่พฤติกรรมของคุณยอดแย่มากกว่าพอๆกันกับไอไอหัวปลาไหลเลยนะวันไปคำคำพิพากษาเอาอะไรนะพวงหลีดดอกไม้ไปแสดงความดีใจดูมึงเล่ห์เหลี่ยมสิเขียนไว้นะแสดงความดีใจในพวงหลีดพวงหลีดพอไม่เอกออ่างมึงอะติเฮ้ไปแสดงความยินดีอันนี้คือเล่ห์เหลี่ยมของคุณไงเอาผิดอะไรคุณไม่ได้แต่คุณรู้อยู่แก่ใจว่าคุณทำอะไรนี่แหละสิ่งที่ฉันตรงคุณคิดว่าคุณเป็นคนดีเหรอ